สวัสดีครับ วันนี้2รถสวยมานำเสนอขายรถขุดราคาถูกมากๆนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่ มองหารถขุดใช้งานอยู่ลงทุนไม่เยอะคืนทุนไว แนะนำคันนี้เลย คันนี้เป็นรถขุดขนาด 5.5 ตันเป็นแบรนด์ Hitachi EX55UR คันนี้จะได้เปรียบตรงที่บูมอาร์มยาวสามารถตักขึ้น6ล้อได้แบบสบายๆและสามารถล้วงในที่ลึกๆได้แบบคล่องแคล่วคล่องตัวเนื่องจากเขาเป็นขนาดไซส์ 5.5 ตัน มาในรูปแบบ Offset Boom สามารถสไลด์ซ้ายและก็สไลด์ขวาได้ คล่องแคล่วคล่องตัวในการทำงานในที่แคบบุ้งกี๋สภาพสวยเดิม ตัวนี้เปิดราคาขายนะครับ ราคาขาย ลูกค้าซื้อเพียงนะครับ 179,000 บาท 179,000 บาท ราคานี้แถมจัดส่งให้ลูกค้าฟรีทันทีทั่วประเทศไทย ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติม ฟังไม่ผิดนะครับ คันนี้ 179,000 บาท ได้ไซส์ขนาด 5.5 ตัน ส่งฟรีถึงบ้านลูกค้าเลย คันนี้มาในรูปแบบ control สั่งการด้วยน้ำมันนะครับ ผมขับง่ายขับนิ่มตัวเดินจะอยู่ทางด้านหน้า คันเร่งจะอยู่ทางด้านขวามือของคนขับ body ทรงกลมมน ความกระทัดรัดขนย้ายง่าย ช่วงล่างมาพร้อมกับตัวแทร็กเหล็ก ซึ่งให้ความทนทานแข็งแรงดีเยี่ยม เฟรมสวยๆหนาๆ สภาพเดิมหมดนะครับ ใบดันมีให้เพียบพร้อมสามารถดันดินปรับพื้นที่ต่างๆ ลูกค้าสามารถใช้ออปชันได้ครบครันเลยทีเดียว เครื่องยนต์มาในรูปแบบเครื่องยนต์ขนาด 4 สูบนะครับ เครื่อง เดิมๆนะครับ ปั๊มเป็นรูปแบบปั๊มไฮดรอลิก เป็นรูปแบบปั๊มนิ้วนั่นเอง ถังน้ำมันดีเซลอยู่ทางด้านขวามือ แล้วก็ถังน้ำมันไฮดรอลิก คันนี้ Hitachi EX55UR ไซส์ขนาด 5.5 ตัน ฟังไม่ผิดนะครับ ขายในราคาเพียง 179,000 บาท ราคานี้แถมจัดส่งให้ลูกค้าฟรีทันทีทั่วประเทศไทย อย่าคิดนานนะครับ มีคันเดียวเท่านั้นนะครับ ผมจองได้รีบจองเลยสินค้าพร้อมจัดส่งให้ลูกค้าได้ทันที ฝ่ายขาย 061-696-0160 061-696-0160 สามารถเข้ามาทดลองขับสินค้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายที่ร้าน2รถสวยอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรี หรือท่านใดไม่สะดวกมาดูสินค้าอยากดูรูปภาพวิดีโอตรงไหนเพิ่มเติมก็ สอบถามฝ่ายขายเราได้ เรารอลูกค้าอยู่ทุกวันนะครับ พร้อมรับสายตลอด ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ